รื่อง ภาพยนตร์เรื่องละคร ที่นั่งสมาธิไปคิดเรื่องละครก็มีเรื่องหนังก็มี บางคนก็ชอบเพลงบางทีก็ นั่งส่วนคนดูโอ้ยคนนี้นั่งเก่งเขากำลังฟังเพลงอยู่ อันนี้ก็มี งั้น แต่ว่าเป็นการเสียเวลา เสียเวลา บางคนก็ชอบเรื่องการบ้านการเมือง ก็ไปคิดเรื่องนี้ ก็เป็นอุปสรรค คิดถึงสิ่งที่ดีๆ มันก็เป็นกามได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่กาลเทศะไม่ใช่เวลา เพราะมันก็ดึงมามันเป็นเรื่องต้องการมีเรื่อง ที่อบอุ่น ให้ความรู้สึกคุ้นเคย คิดในเรื่องเก่า เก่าแก่ที่เคยคิดบ่อยๆมันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เมื่อเรา ว่าเรา ไปเที่ยวอะไรที่ในที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะ เดินกลับไปที่พักแล้วก็จะสบายก็กลับมาที่ของเรา นั้นอะไรที่มันเป็นของ เก่าของ คุ้นเคย ทำให้เกิดความรู้สึก อบอุ่น อันนี้จะดึงดูดจิตใจเรามากแต่เรา บางทีก็ภาวนาไปความคิดลดน้อยลง ความ มีอาการบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ลมหายใจก็ แผ่วเบาบางทีก็เกิดความกลัวเหมือนกับเขากำลังก้าวไป ในแดนที่เราไม่รู้จักมาก่อนที่จิตก็จะถอยออกไปอยากจะหาอะไรที่เราคุ้นเคยที่เรารู้สึกปลอดภัย ก็เอาความคิดเอาความจำบางอย่างมาแบบเป็นเพื่อน อันนี้ก็เป็นนิวรณ์ก็จะเป็นได้ ในระดับที่ละเอียดมาก บางทีก็เป็น แค่ความ ยินดีลึกๆในอาการของจิตบางอย่างหรืออาการที่ปรากฏ ใน ในนิวรณ์ข้อนี้ ในการ บรรยายถึงเหตุปัจจัย ที่ทำให้นิวรณ์นี้เกิด มันจะมี ข้อหนึ่ง ท่านจะใช้คำว่าสุภนิมิต แล้วก็คำว่าอโยนิโส มนสิการ สองคำ ทีนี้ เมื่อเราเห็นเราสัมผัส สิ่งใดสิ่งหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างพอสัมผัสแล้วจะรู้สึกสวยงามดึงดูดน่าสนใจ ดูแล้วเราเอารูป เป็นตัวอย่างนะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า น่าดู น่าชม ดูแล้วมีความสุข อีก บางส่วนอาจจะดูแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยดูไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยน่าดู ไม่ชวนให้ดู แล้วก็อีกบางส่วนที่ว่าดูแล้วก็รู้สึกเฉยๆ ทีนี้ถ้าจิตใจ เรา โฟกัสหรือเจาะจงอยู่เฉพาะส่วนที่ สวย ส่วนที่ดูแล้ว สัมผัสแล้วรู้สึกสบาย เพลิน กลายเป็นว่าสิ่งที่เห็นส่วนที่ ตอบสนองความต้องการของเราและที่ดูแล้วสบาย จะเด่น ส่วนที่ดูแล้วเฉยๆส่วนที่ดูแล้วไม่ชอบ มันจะค่อยตกไป แต่ทั้งอาจจะ ไม่ได้สังเกตเลยก็มี กลายเป็นว่า สิ่งนั้น อยู่ในใจมันก็ หดลง จากสามส่วนส่วนที่ชวนให้ชอบส่วนที่ชวนให้ ไม่ชอบส่วนที่ชวนให้เฉยๆมันจะเหลือแต่ ส่วนที่ชวนให้ชอบ แต่ในสำหรับเรานั้นสิ่งนั้นคือส่วนนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็เรียกว่าเป็นนิมิตไม่ใช่ตัวจริงไม่ได้เห็นตัวจริงเราเห็นนิมิต เราเป็นสุภนิมิต สุภนิมิตคือส่วนที่สวย ดังนั้นเราไม่เห็นตัวจริงเราเห็นแต่สุภนิมิต แล้วพระพุทธองค์ถ้ามีอโยนิโสมนสิการคือคิดปรุงแต่ง ในส่วนที่เป็นสุภนิมิตจะทำให้เกิด กามฉันทนิวรณ์ ถ้าในกรณีของบุคคล ถ้าเกิด หลงรัก แรกๆเนี่ย จะเห็นแต่ บุคลิกเห็นแต่นิสัยใจคอเห็นแต่สิ่งมันดีหมด แต่ส่วนที่ไม่ดี แต่ส่วนที่อยู่กลางๆไม่ค่อยจะรับรู้เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นบุคคลนั้น แล้วก็เห็นแต่สุภนิมิต เนี่ยบอกไปคิดคิดคิดในสุภนิมิตของคนนั้น ถ้าได้เกิดแต่งงานแล้ว ส่วนที่ทำไมเราไม่เคยสังเกตนิสัยนี้มาก่อนเลย <laughs> ทำไมเวลาคนอื่นเขาตักเตือนเราไม่เชื่อเขาโอ้ก็ใช่เหมือนกัน นี่ก็มี ทั้งการที่เราพยายามมีสติก็พยายาม รู้เท่าทัน นิสัยเราที่ว่าเวลาเราเห็นสิ่งที่ชอบ จิตใจก็จะเซ็นเซอร์จะพยายามตัดข้อมูลที่ ไม่ขัดกับความชอบใจของเราเพื่อที่จะทำให้ความชอบใจเราอ่อนลงพยายามจะไม่รับรู้กลายเป็นจุดบอดของเรา มันวิธีการและวิธีแก้ง่ายๆก็คือเจอสิ่งที่ชอบเมื่อไหร่ ไม่ว่าลักษณะไหนก็ตาม ฝึกให้ตัวเองพยายามกำหนดสิ่งที่ไม่ชอบในสิ่งที่ชอบ อย่างน้อยสัก 2-3 ข้อ มันเป็นนิสัย ในความคิดให้เป็นโยนิโสมนสิการ เดียว ที่นิวรณ์ข้อที่สองนั้น พยาบาทนิวรณ์มันก็ตรงข้าม เหตุปัจจัยก็คืออสุภนิมิต เราก็อโยนิโสมนสิการไปคิดผิดไปคิด ไม่แยบคายไปคิด ปรุงแต่ง ในส่วนที่ชวนให้รังเกียจชวนให้ไม่ชอบ จนจิตใจไม่ยอมรับหรือไม่รับรู้ไม่เห็น ส่วนที่ น่า ชื่นชมและส่วนที่ดี อย่างเราโกรธใครและเกลียดใคร ถ้ามีเพื่อนบอกว่าที่จริงเนี่ยเขาก็ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เราก็ไม่อยากฟังก็ไม่ใช่ จิตใจก็ไม่เป็นกลางแล้วมันเกิด หลงอสุภนิมิต ของคนนั้นของสิ่งนั้น ในการภาวนา เราจะเห็นชัดมากเรื่องนี้ว่าอย่างเช่นเข้าคอร์ส retreat มันมักจะ มีความโกรธความไม่พอใจ พุดขึ้นมาแบบในเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งปกติเราก็จะไม่ค่อยคิด บางทีคนก็ตกใจในชีวิตประจำวันมันที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยถือสาไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรเท่าไหร่ก็ค่อนข้างจะปล่อยวาง โอ้ยแต่ทำไมเวลาไปปฏิบัติแบบเข้มข้นละ มันบางทีก็จะมีคนที่นั่งข้างเราทำไมเวลาเขาลุกทำไมก็ต้องทำเสียงอย่างนั้นเวลาเขานั่งทำไม ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องลุกทำอะไรวะทำไมเขา เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเขาต้อง อายอย่างนี้ทำไมต้อง ทำเสียงอย่างนี้ เรา มันรู้สึกจะ มันจะ รำคาญเรื่องเล็กเรื่องน้อยซึ่งปกติไม่ค่อยรำคาญ มันก็เป็นการสอนแล้วว่า ความรำคาญเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดจากตัวเราแต่มันเหมือนกับ จะหาที่ใส่ ใช่ไหมเราไปหลอกตัวเองว่ารำคาญเพราะคนนั้นรำคาญเพราะคนนี้แต่เวลาเราปฏิบัติอย่างนี้ มันจะจับได้ว่าความรำคาญมาก่อน แล้วก็จะคอยหาคนที่จะ เป็นที่รำคาญจนได้ ทีนี้ก็ สัมพันธ์ด้วยกับความรู้สึกต่อตัวเองที่ก็ตั้ง เป้าหมาย ไว้สูง หรือว่ากำหนดจะต้องประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ภายในกี่วันกี่ พอเราภาวนา มันบังคับ จิตใจเราไม่ได้ จิตใจเราเผลอหรือว่าง่วงแม้ทำไม ก็รำคาญตัวเอง ไม่พอใจตัวเอง น้อยใจ นี่ก็เป็นนิวรณ์ ซึ่งการที่จิตใจเราเผลอ จริงๆก็ยังไม่เป็นปัญหาอะไรมาก แต่การที่เราไม่พอใจ ที่เราเผลอ เรารู้สึกตำหนิตัวเองแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้แม้อุตส่าห์มา ละงานมาอะไรมาทำไมเนี่ยก็ไม่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าตัวเอง ตัวนี้แหละตัวนิวรณ์ตัวพยาบาทนิวรณ์ ฉะนั้น ความยินร้ายมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนความยินดี มันจะเกิดขึ้นกับ สิ่งแวดล้อม ว่ามันร้อนเกินไปมันหนาวเกินไป ทำไมไม่เปิดแอร์ทำไมเปิดแอร์ ทำไม จิตใจมันก็ มันเป็นภาคอยู่ภายใน มันภาคกีฬาเรียกว่ามันเป็นภาคชีวิตที่จะ นั่นก็อย่าไปเชื่อความคิดอย่างนี้เขาเรียกว่ามันเป็นแค่อาการของจิตเป็น นิวรณ์อันนี้ก็ใช้ได้ เปิดแอร์ก็ได้ไม่เปิดแอร์ก็ได้ แต่อย่าให้จิตใจเราไปทุกข์ครับเรื่องแค่นี้ ถ้าเราก็กำลังฝึกในการที่ไม่ให้จิตเป็นทุกข์ ไม่ปล่อยให้จิตคิดในทางที่เบียดเบียนใจและทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง งั้นเราก็ให้อภัยตัวเองในการเห็นว่าเรื่องความ ประมาท การไม่มีสติ เราคงสะสมมาไม่รู้กี่ชาติกี่พันพันชาติหมื่นหมื่นชาติล้านล้านชาติ เราก็จะไปหวังว่า เข้าคอร์สปีละครั้ง 2-3 วัน